ผลฟุตบอลค่ำคืนที่ผ่านมาครับเดเวโปคาวนะครับสตุตการ์ดครับเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านเอาบวกไปที่1-0ครับคู่นี้นะครับไม่เสียหายนะครับก็ถือว่าเจ้ากันไปนะครับส่วนรายการวันนี้ครับคู่ preview ครับสำหรับตัวหน้าช่องครับเราไปที่ทางด้านศึกดัตช์คัพนะครับพีวีไฮโฮเฟนนะครับเปิดสนามกอล์ฟฟอร์สตาดิโอนะครับพบทางด้านเฟเยนูร์ดครับคิกออฟในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีนั่นเองครับผลงานครับการเจอกันครับของทั้ง 2 ทีมครับในการเจอกันล่าสุดนะครับเป็นการแข่งขันของทางด้านพรีเมียร์ดัตช์นะครับเป็นทางด้าน PSV ไฮโอเฟนครับเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านเฟเยนูร์ดครับไปที่3-0ครับในส่วนทางด้านฟอร์ม 5 เกมล่าสุดนะครับของทางด้านเจ้าบ้านครับ PSV ครับชนะ 3 ครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 ครับในเกมล่าสุดนะครับพวกเขาเสมอกับทางด้านเบนด้าครับไปที่3-3ครับส่วนทางด้านเฟเยนูร์ดทีมเยือนนะครับชนะ 2 ครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 เกมครับจาก 5 เกมที่ผ่านมาครับเกมล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปแพ้ทางอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับไปที่1-2ครับในส่วนความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ครับเริ่มที่ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างท่าน PSV ครับวันนี้จะไม่สามารถใช้งานทางด้านมารินเทลแมนนะครับกับทางด้านเจริโนเดนนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับเกมวันนี้ครับก็จะส่งทางด้านลุคเดยองนะครับลงล่าตะข่ายครับส่วนเกมแดนกลางนะครับก็จะมีท่านอิสมาเอลไซบารีนะครับรวมถึงด้านโอฮันบากาโยโกนะครับเป็นตัวประสานงานนะครับในเกมแดนกลางนั่นเองครับในส่วนทีมเยือนครับอย่างทางด้านเฟเยนูร์ดนะครับวันนี้นะครับตัวบาดเจ็บก็จะเป็นหน้าเดิมครับในการจัดเซตผู้เล่นวันนี้ครับจะส่งทางด้าน3ประสานในแดนหน้าครับก็จะเป็นทางด้านฮาชิมุนซ่านะครับซันเดโกกิมินเน่นะครับรวมถึงด้านอีกอร์ไฟซาลนะครับเป็นตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับจากผลงานที่ผ่านมาครับ10 เกมล่าสุดนะครับของท่าน PSV ครับกับการลงเล่นในบ้านนะครับพวกเขานี่ยังไม่แพ้ใครนะครับโดยชนะครับไปถึง 8 เกมนะครับโอ้โหฟอร์มร้อนแรงเลยทีเดียวครับสำหรับเกมในบ้านของท่าน PSV นะครับส่วนทางด้านเฟเยนูร์ดครับช่วงนี้นะครับออกอาการเป๋นะครับในการเล่นเกมเยือนนะครับเพราะว่าแพ้ 2 เกมติดนะครับสำหรับเกมเยือนนะครับยังไม่พอนะครับพวกเขานี่แพ้เลดพูลนะครับไปถึง 7 เกมนะครับในเกมเยือนนะครับเกมวันนี้ครับ PSV นะครับมีโอกาสที่จะเข้ารอบสูงมากเลยทีเดียวครับเกมในบ้านของพวกเขานี่ยังเป็นจุดขายนะครับเลือกเชียร์ทางด้าน PSV ไฮโฮเฟนนะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับให้กำลังใจด้วยครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ครับ